ก็ผมถึงได้บอกไงว่าถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆคุณจะต้องสร้างเรื่องทำไมคุณจะต้องโกหกทำไม คุณจะต้อง บิดเบือนเพื่ออะไร นะครับ บิดเบือนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ วันแรกเลยนะครับบิดเบือนตั้งแต่วันแรกการให้ข้อมูล นะครับการออกมาให้สัมภาษณ์การมาออกรายการเนี่ย คือการบิดเบือนตั้งแต่ทีแรกเลย เริ่มตั้งแต่วันที่25กุมภาพันธ์2565เลย ออกมาบิดเบือนข้อมูลก่อนเลยออกมาบิดเบือนไทม์ไลน์ก่อนเลย นะครับออกมาพูดก่อนเลย นะเพราะคำถามคือเจ้าของอู่เรือแล้วเรือลำนี้นะครับคนที่เป็นเจ้าของอู่เรือ ก็เคยนะครับเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกรีวิวเรือลำนี้ ทุกอย่าง ก่อนที่เรือลำนี้ปอจะเป็นคนซื้อ และรู้ว่าเรือลำนี้ก็มีห้องน้ำ แต่ตอนไปออกรายการบอกไม่มีห้องน้ำ แต่เป็นออกรายการไม่มีห้องน้ำ นะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยชาวเรือคนเล่นเรือหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาไปฉี่ปกติ ผมมาคิดไป ก็น่าจะปกตินะ เพราะเขาก็มีเมียมีลูกสาว เขาก็น่าจะเห็นเมียเขา ไปฉี่ท้ายเรือบ่อยๆเขาก็น่าจะเห็นลูกสาวเขาไปฉี่ท้ายเรือบ่อยๆเพราะฉะนั้นแตงโมก็เป็นผู้หญิงก็น่าจะไปฉี่ท้ายเรือได้ ถูกต้องไหมแบบนั้นหรือเปล่า เพราะมาคิดนะครับเขาคิดว่าเฮ้ยน้องแตงโมไปมีโอกาสไปฉี่ท้ายเรือ ไปมีโอกาสไปฉี่ท้ายเรือแบบนั้นได้เพราะมันเป็นเรื่องปกติ แสดงว่าเขาก็มีเมียเขาก็มีลูกสาว เพราะฉะนั้นเมียเขาก็น่าจะไปฉี่ท้ายเรือเป็นประจำ ถูกต้องไหม ลูกสาวเขาก็น่าจะไปฉี่ท้ายเรือเป็นประจำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่เวลาที่เราเนี่ย จะคิดถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ย ไอเหตุการณ์แบบเนี้ย เราเคยเจอบ่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอแบบการทำแบบนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นการที่คนที่จะทำก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ถ้าเราไม่ค่อยเคยเจอใครเขาทำเนี่ย นะเราไม่ค่อยเคยเจอใคร เขาทำเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ปกติและไม่น่าจะทำได้ไม่น่าจะเป็นไปได้เราก็ต้องไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ถูกต้องไหม แต่อันเนี้ยคิดดูท้ายเรือมีไฟ นะ ไปนั่งแหกกีส่องไฟให้ผู้ชายบนเรือ4คนดู นะ เพราะเรือสปีดโบ๊ทมันไม่ใช่เรือไททานิกนะ ถูกต้องไหมแล้วคนผู้ชาย4คนบนเรือ น้องแตงโมไปแหกกีส่องไฟให้คนบนเรือดู และถ้าคิดว่าน้องแตงโมทำได้เขาก็คงจะเห็นเมียเขาหรือลูกสาวเขาไปนั่งแหกกีส่องไฟ ให้ผู้ชายดูเป็นประจำเขาจึงชินไงอ๋อมันเป็นเรื่องปกติ นะก็ดูมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอะไรเมียกูก็แหกกี ส่องไฟให้ผู้ชายดูเป็นประจำลูกสาวกูก็แหกกีส่องไฟให้ผู้ชายดูเป็นประจำเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องปกติ จึงดูชิวๆสบายๆเรื่องปกติไงก็เห็นประจำอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมวิเคราะห์ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ไม่ make sense ค่ะ <laughs> หรือคุณว่าอ่ะคำถามคือคุณว่าจริงไหมล่ะไปฉี่ท้ายเรือแบบไม่ถอดชุด ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าไอ้คนที่เชื่อ และไอ้คนที่คิดว่าน้องแตงโมทำได้น่ะเขาต้องคิดแบบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจไง แต่ผมว่าคิดไม่ได้ นะ ผมว่าคิดไม่ได้ผมไม่ได้มีเรือสปีดโบ๊ทหรอกครับไม่ได้มีอะไรหรอกครับแต่ผมก็ลูกทะเลคนหนึ่ง อะ แต่ผมก็ไม่เคยเห็น แล้วไม่คิดว่าจะทำได้ ไปนั่งฉี่ท้ายเรือแบบนั้นน่ะ แล้วคิดดูช่วงจังหวะที่ไอ้นี่ที่บอก ก็มีเรือสินค้าขับผ่านอีก พูดว่าใส่แพมเพิร์สยังจะเชื่อมากกว่าก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้นะครับมันมีข้อพิรุธและข้อสงสัยเยอะแยะมากมายตั้งแต่วันแรก นะครับและคำถามคือ วันนี้ คุณบอกว่าคุณ ไม่ได้สนิทสนมคุณไม่รู้จักกันคุณต้องการไปช่วยอย่างจริงใจคุณต้องการไปช่วยนะครับคุณอยากจะวันที่ออกรายการวันที่25กุมภาพันธ์2565คุณอยากเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังคุณอยากเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คำถาม ที่คุณเล่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่คุณเล่าในรายการวันที่26กุมภาพันธ์2565มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง คนเรานะถ้าอยากจะเล่าเหตุการณ์มันต้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่การที่ไม่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อันนี้เขาเรียกว่า ตอโหลตอแหล ใช่หรือเปล่า คือแตงโมเป็นประจำเดือนแต่ถ้าไปนั่งฉี่ก้นจะเปียกน้ำใครจะเอานะครับก็ไปจุ่มน้ำ <laughs> ถูกต้องไหม คือวันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย คุณเป็นพยานคุณคือคนที่ช่วยจริงๆคนที่โอ้อยากจะไอ้นี่จริงๆอยากจะค้นหาร่างน้องแตงโมจริงๆคุณก็ต้องเล่าเหตุการณ์ตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคุณทำอะไรบ้างทำ1 2 3 4คุณทำ คุณก็ต้องเล่าเหตุการณ์จริง นะครับ แต่นี่ คุณกลับไม่เล่าเหตุการณ์จริงแล้วคุณแต่งเรื่องใหม่ด้วย ไม่ใช่ไม่เล่าเหตุการณ์จริงนะ คือ เล่าแต่เล่าไม่หมด อันเนี้ยพอรับฟังได้ เล่า แล้วเล่าไม่หมดอันนี้ยังพอเข้าใจได้สมมติเล่าแล้วเล่าไม่ครบอ่ะเพราะว่าแบบเหมือนกับเรียบเรียงไม่ถูกอะไรไม่ถูกเล่าไม่ครบก็คือเล่าเหตุการณ์จริงแต่เล่าไม่หมดขาดบางช่วงบางตอนอันเนี้ยยังเข้าใจได้ แต่เล่า ไม่ได้เป็นความจริงเลยเนี่ย อันนี้เข้าใจไม่ได้ นะ เล่าเรื่องโกหก กับเล่าไม่หมดเนี่ย มันแตกต่างกันนะ ถ้าเล่าไม่หมดแต่มีความจริงอยู่บ้างอันเนี้ยพอเข้าใจ แต่แต่งเรื่องโกหกขึ้นมาทั้งหมดทั้งดุ้นเลยเนี่ยอันนี้ไม่เข้าใจ เป็นนักประพันธ์ เล่าไม่ครบเข้าใจได้ว่ากลัวแต่โกหกมันคือปกปิดถูกต้องครับ เล่าไม่ครบเนี่ยเราอาจจะโอเคกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเล่าความจริงแต่เล่าไม่ครบเอานี้เข้าใจ นะครับแต่โกหกเลยเนี่ยอันนี้มันคือปกปิดและปิดบัง พอดูแล้วจากรายการเมื่อวันที่25 กุมภาพันธ์ 2565สิ่งที่เล่า มันไม่ใช่ความจริงเลย มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย แล้วทำไมถึงได้เล่าแบบนั้น เล่าเพราะอะไรในเมื่อมันเป็นอุบัติเหตุไงทำไมจะต้องกลัวการเล่าเรื่องของอุบัติเหตุด้วย นะแปลกไหม คงต้องรอติดตามนะครับงานนี้นะครับนะ และคิดดูนะครับตอนเที่ยงคืนฝ่าตอนพบกับฮิปโปโอ้โหคุยกับฮิปโปบอกฮิปโปด้วยนะครับ บอกให้ทุกคนนะครับพูดเหมือนกันอะไรเหมือนกัน นะครับ แต่ถึงเวลาปุ๊บคนที่เห็นน้องแตงโมตกเรือคือแซนคนเดียว นะครับ ผมถึงได้บอกไงว่าตอนนี้คิดไปคิดมานะครับไอเหตุการณ์ตกเรือของน้องเนี่ย คือน้องไม่ได้ตกเรือจริง แต่เป็นการสร้างสถานการณ์ให้น้องแตงโมตกเรือหรือเปล่า เขาเล่าความจริงเกาะ10 วิอาหา3 ปีที่แล้วบอกมืดมองไม่เห็น บอกมืดมองไม่เห็น แต่ฮิปโปบอกว่าตอนที่ไปเจอฮิปโป นะครับมีการโชว์โทรศัพท์ให้ดูด้วยว่าเนี่ยผู้กำกับบอกว่า ให้เล่าความจริงว่านะน้องแตงโมไปเดินไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกท้ายเรือ อะ คืออะไรอะครับ น้องอาจไม่เคยขึ้นเรือกลับมาจากร้านอาหารก็ได้ น้องอาจจะไม่เคยขึ้นเรือ ถามว่าขึ้นเรือมาจากร้านอาหารหรือเปล่าผมว่าขึ้น นะ มอบเหล้าแล้วหมด ผมเอาว่าขึ้นแต่ผมคิดว่าน้องน่ะหายไปในคือตอนลงเรือน่ะนะครับตอนลงเรือจากบ้านตานิดเนี่ยมันเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มแต่ผมคิดว่าน้องน่ะนะครับตามไทม์ไลน์เนี่ย น้องน่าจะหายไปเวลานะครับ 20.40 นะครับตอนที่จำได้ป่ะที่น้องร้องเพลงอ่ะ แล้วก็มีเงามาบังแล้วที่หลายๆคนบอกว่าเอาเพื่อนมาเนี่ยนะครับที่น้องร้องเพลงอ่ะแล้วก็มีถือแก้วไวน์แล้วก็มีเงาของคนนะครับมีเงาเรืออันนั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละครับที่เอาน้องจากเรือลำนี้ไปเรือลำนั้น อันเนี้ย มันน่าจะชัดเจน และเวลาที่ตกตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเวลาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ตามนั้นจริงๆมันมีข้อพิรุธและตอนนี้ต่อจิ๊กซอว์ ได้หลายตัวแล้วด้วยต่อจิ๊กซอว์จนสมบูรณ์และยืนยันแล้วด้วยว่า น้องนะครับไม่ได้ตกเรืออย่างแน่นอน เรื่องการตกเรือของน้องเนี่ยตอนนี้มีหลักฐานแทบจะชัดเจนแล้วด้วยว่าการตกเรือของน้องอ่ะเป็นเรื่องโกหก มาปีนี้เห็นเกาะเครื่องคืออย่างนี้ คือผมต้องบอกก่อนว่า ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนนั้นน่ะนะครับตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนนั้นน่ะ ก็คือยังไม่พบ ร่างของน้องไง ยังไม่พบร่างของน้องเขาก็คิดว่าเฮ้ยเป็นการไอ้นี่อย่างเดียวแล้วไม่มีบาดแผลอะไรอย่างเดียวถูกต้องไหมเขาก็เลยเล่าว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นตรงนี้ตกไปแบบนั้นตกไปเงี้ยก็คือเพื่อให้ตกเรืออย่างเดียวไงถูกต้องไหมแต่พอ เขาเห็นร่างของน้องแล้วแล้วรู้ว่ามันมีบาดแผลใหญ่ที่ต้นขา ก็ต้องทำอะไรครับ ต้องหาเหตุผล ว่าบาดแผลนั้นเกิดจากอะไร ซึ่งในเรือมีอย่างเดียวที่จะทำให้เกิดบาดแผลได้ ก็ต้องโยนความผิดให้กับใบพัดเรือ ถูกต้องไหมครับคือทีแรกอะแต่งเรื่อง นะเพื่อให้น้องไปตกเรือเฉยๆไปตกเรือเฉยๆแต่งเรื่องแค่นั้นนะก็คิดว่าน้องไปตกเรือสมมุติว่าน้องเสียชีวิตจากการจมน้ำกะว่าเฮ้ยให้น้องจมน้ำแต่ไม่รู้ว่ามีบาดแผลก็เลยให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นก่อนอะไรแบบนั้นก่อน นะครับแต่สุดท้ายพอมีบาดแผลขึ้นมา ก็ต้องมาแก้ไง ว่าตกยังไงถึงจะให้ไปโดนใบพัด แต่ลืมนึกไปว่าไอ้ที่มึงให้ไว้ตั้งแต่ทีแรกข้อมูลที่มึงให้ไว้ตั้งแต่ทีแรกอ่ะ มันคนละอย่างกัน เพราะข้อมูลที่มึงให้ตั้งแต่ทีแรกคือตกกาบซ้ายเรือ แต่วันนี้จะโดนใบพัดได้มันต้องเกาะเครื่องยนต์ นะแล้วต้องเกาะเครื่องยนต์ผมถึงได้บอกไง นะคนบนเรือ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะเขาถามว่าเฮ้ย ถ้าเกิดไปเกาะเครื่องยนต์แล้วสมมุตินะครับไปเกาะเครื่องยนต์แล้วเนี่ย แล้วยังไงแล้วน้องเนี่ย ลงท่าไหน นะมันถึงจะโดนใบพัดนะเกาะเครื่องยนต์10 วิ แล้วไปโดนใบพัดอ่ะมันต้องโดนท่าไหน นะ มันต้องโดนท่าไหน ผมก็เลยบอกว่าอ่ะในเมื่อ คุณอยากจะให้น้องโดนใบพัด แล้วมีคนถามคุณว่าน้องไปเกาะเครื่อง10 วิแล้วต้องลงแบบไหนนะต้องลงท่าไหนนะถึงจะโดนใบพัดได้ อ่ะผมช่วยคุณนะผมช่วยคุณบนเรือ นะผมไม่ได้กินข้าว นะผมไม่ได้กินข้าว ผมก็เลยช่วยคนบนเรือแล้วกัน นะผมช่วยคนบนเรือ นะมาเอารูปที่ผมได้ครับ นะมาเอารูปที่ผมได้ว่าเอารูปเนี้ยไปอธิบาย นะครับเอารูปนี้ไปอธิบายนะครับนะครับเกาะเรือ10 วิเสร็จแล้วน้องอ่ะลงไปท่านี้นะครับน้องน่ะนะครับเกาะเรือ10 วิ แล้วก็น้องน่ะลงไปท่านี้ก็จะโดนใบพัดเรือพอดีเป๊ะๆนะครับเกาะเรือ10 วิแล้วน้องก็ ลงไปท่านี้ นะครับ จะได้สมเหตุสมผลไง เกาะเครื่อง10 วิอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีท่าลงด้วยเพราะถ้าเกาะเครื่อง10 วิอย่างเดียวมันไม่มีท่าลงเพราะฉะนั้น ก็ต้องน้องก็ต้องใบพัดเนี่ยก็ต้องปั่นที่ข้อเท้าก่อนนะครับอะไรก่อนนะมันก็ยังไม่สมเหตุสมผลอ่ะเกาะเครื่อง10 วิเสร็จน้องนะลงตกไปด้วยท่านี้ ก็จะเข้ากับใบพัดได้พอดีเป๊ะเลย นะอ่ะผมช่วยคุณแล้วนะ อ่ะผมช่วยคุณแล้วเดี๋ยวมันไม่สมเหตุสมผลไงเดี๋ยวมันไม่มีหลักฐานแน่นไงอ่ะผมช่วยคุณ นะ คุณอยากได้ภาพนี้นะครับคุณอยากได้ภาพนี้ เอาไปแถลงข่าวนะครับคนบนเรือติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับอันนี้ผมช่วยคุณแล้วนะ โอเคไหม สุมหัวและบิดเบือนความจริงนะครับเอาตัวรอดมันเพราะอะไรครับเพราะคราวที่แล้วนะครับคุณบอกว่าน้องแตงโมตกกาบซ้ายเรือนะครับ จะเกาะก็เกาะกาบซ้าย ถูกต้องไหมตกกาบซ้ายเรือโอกาสที่แน่นอนครับคนเรานะเวลาที่ตกไปพัดตกไปเรื่องโอกาสที่จะฟ้า แล้วนะครับมันก็ต้องคว้าอยู่แล้วแต่ผมเอาก็คว้าไม่ทันแต่คุณอยากให้ตกข้างเครื่อง ก็ตกข้างเครื่อง แล้วเกาะ10 วิด้วยเมื่อเกาะ10 วิอีกเฮ้ยแล้วถ้าตกมันตกแบบไหนแล้วจะให้โดนใบพัดนะครับ ในทางยาวแบบนั้นได้ นะครับก็ต้องมีท่าตก มันจะได้สมเหตุสมผล นะเพราะเห็นคุณไปเอาของใครล่ะเอาการวิเคราะห์การตกเรือนะของอาจมคนหนึ่ง นะ อาจมคนหนึ่งว่าวิเคราะห์ว่าการตกเรือนะตกแบบนี้ตกแบบนี้ตกแบบนี้แล้วจะโอกาสจะเข้าใบพัดแบบนี้แบบนี้อาจมเอาวิเคราะห์ไว้คุณก็เอาภาพนั้นเอามาอธิบายอ่ะ แต่เขายังไม่มีภาพไงเขายังไม่มีภาพว่าตกเรือท่าไหนอ่ะผมเอาให้สนับสนุนคุณ เพราะจริงๆแล้วไอ้อาจมนะครับที่มันออกมาอธิบายเรื่องนี้ไอ้เรื่องคือว่าตกช่วงไหนอะไรเข้าใบพัดอ่ะจริงๆแล้ว ถ้ามันเป็นคนที่มีความคิดไอ้อาจมคนนี้ถ้ามันเป็นคนที่มีความคิด มันต้องวิเคราะห์จากคำให้การของแซน ว่าตกท้ายเรือแล้วเกาะด้านซ้ายโอกาสที่จะโดนใบพัดมีหรือไม่มี ไม่ใช่วันนี้มึงวิเคราะห์ว่าตกท้ายเรือโอกาสจะเข้าอย่างนั้นอย่างนี้มึงวิเคราะห์เพื่ออะไร มึงวิเคราะห์เพื่อจุดประสงค์อะไร คำถามคือ วิเคราะห์การตกของน้องแตงโมก็ต้องวิเคราะห์ จากคำบอกเล่า ของคนที่ชื่อแซนเพราะแซนอยู่บนเรือคนเดียวคุณบอกว่าแซนเห็นเหตุการณ์อยู่คนเดียวอะไรคุณก็ต้องวิเคราะห์การตกเรือของคุณแซนว่าการตกเรือแบบที่คุณแซนบอกอะมันจะเข้าใบพัดได้หรือเปล่า มันจะโดนใบพัดได้หรือเปล่าโอกาสที่จะโดนใบพัดเท่าไหร่ไม่ใช่มึงอธิบายเรื่องของการตกเรือว่าเอ้ยตกแบบนี้นะครับตกทิศนี้จะเข้าตรงนี้ตกทิศนี้โอกาสจะเข้าตกตรงนี้โอกาสไม่เข้าอะไรแบบเนี้ย มึงเป็นถึงอาจมนะ นะมึงเป็นถึงอาจม เวลาวิเคราะห์นะก็คือวิเคราะห์จากเหตุการณ์เพราะเขาต้องการรู้จักเหตุการณ์ไม่ใช่ไปวิเคราะห์แบบบิดเบือน นะ เห็นอาจมพวกนี้แล้วบอกตรงเลยนะ ปกติขาอยู่ตกไปแล้วร่วงแล้วนะครับแต่เพราะแซนไม่ได้จับมั้งนะครับเล่นมือถืออยู่ ปกติเกาะขาอยู่ ตกไปแซนร่วงด้วยแน่นอนแซนไม่ได้จับ เรือมั้งนะครับนั่งเล่นมือถืออยู่ คืออย่างนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับแซนเขาบอกว่าไปจับขาแล้วนั่งปัสสาวะนะครับคำถามคือนะครับตรงนั้นไม่มีอะไรจับแล้วนั่งเล่นมือถืออยู่คำถามคือถ้าคุณนั่งเล่นมือถืออยู่แล้วคนมาจับขาคุณคิดว่าคุณจะทรงตัวได้อยู่หรอครับ คุณคิดว่าคุณจะทรงตัวได้อยู่หรอครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทรงตัวได้อยู่แล้วสองก็คือว่าพอนะคุณบอกว่าผ่านไป3 ปีคุณก็มาเล่าอีกว่าไม่เคยเล่าที่ไหนเลย เล่าที่นี่เป็นที่แรกบอกว่าหลังจากที่น้องแตงโม จับขาแล้วนั่งปัสสาวะ เรียบร้อยแล้วลุกขึ้นมาลุกนะลุกขึ้นมาเสร็จแล้วน้องแตงโมหันไปดูนะครับหันไปดูว่าอุ๊ยกระโปรงกูเปียก แล้วก็พัดตกกาบสายเรือไป คำถามคือ คุณลองนึกภาพความเร็ว8 น็อตน้องแตงโมนั่งแล้วลุกขึ้นมาโดยไม่ได้จับอะไร ไม่ตกไปก่อนแล้วเลยที่จะหันไปดูอะไรได้ ถูกต้องไหมก็นั่นแหละครับใครจะไปยืนท้ายเรือได้ลุกขึ้นมาแล้วไปยืนท้ายเรือโดยไม่ได้จับอะไรเนี่ยนะ ผมว่าให้คนเล่นเรือให้คนเป็นชาวเรือให้ใครกันแล้วแต่มันจับไม่ได้ แต่นี่มีการหันไปดูด้วยนะแล้วก็บอกว่าอุ๊ยกระโปรงกูเปียก แต่เมื่อ3 ปีที่แล้วไม่ได้ยินอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยรู้อีกทีก็น้องตกไปแล้ว แต่นี้บอกเลย เห็นว่าน้องแตงโมหันมาดูแล้วน้องแตงโมมาบอกกับตัวเองด้วยเฮ้ยกระโปรงกูเปียกว่ะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาเรียกคนเราอะนะเวลาที่โกหกตอแหลนะครับมันก็จะไปเรื่อยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ คนเราถ้าพูดความจริงอะนะครับ มันจะพูดเหมือนกันทุกครั้ง นะแต่คนเราถ้าโกหกตอแหลมันจะจำไม่ได้หรอกว่ามันโกหกตอแหลอะไรไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นอุบัติเหตุธรรมดาทำไมคุณต้องปิดเบือนทำไมคุณต้องปิดบังทำไมคุณต้องโกหกทำไมคุณต้องเล่าไม่ได้เป็นความจริง นะครับ คำถามคือวันนี้คุณจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณพูดความจริงแล้วคนไม่เชื่อ คำถาม ถ้าคุณพูดความจริงอะคนเขาเชื่อ แต่สิ่งที่คุณพูดมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วใครก็จะเชื่อคุณ ถูกต้องหรือเปล่าครับ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละครับที่เชื่อคุณน่ะ ใช่ครับถูกต้องไหม คือประชาชนเขาไม่ได้โง่ไง ประชาชนเขากินข้าวไงเขาเลยไม่เชื่อคุณ นะ แต่อาจจะมีคนที่เชื่อคุณก็คือเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาถึงเชื่อคุณไง โกหกให้ตัวเองพ้นผิดครับ คือถ้าถามผมนะครับ ว่าโกหกให้ตัวเองพ้นผิดอันนี้ผมเข้าใจได้ โกหกคือคนกระทำความผิดนะ ต้องพูดโกหก เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดอยู่แล้ว ต้องพูดโกหกตอหลดตอแหลเพื่อให้ตัวเองเอาตัวรอดอันนี้คือเรื่องปกตินะสำหรับผมนะคือเรื่องปกติเลยนะ แต่เจ้าหน้าที่ อดีตตำรวจ อาจมทนาย ไอ้พวกนี้เชื่อ มึงเป็นอาจม มึงเป็นทนวย มึงเป็นเจ้าหน้าที่ มึงเชื่อได้ยังไง มึงไม่มีสมองเหรอ อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยครับ คือจำเลยพูดโกหก ตอแหลหลอกลวงพูดบิดเบือนพูดไม่เป็นความจริงแต่งเรื่องอันนี้คือเรื่องปกติมาก คำถามคือแต่เจ้าหน้าที่อ่ะมันเชื่อไปได้ยังไงคือแตงโมตกเรือจริงๆคนบนเรือไม่ผิดขนาด ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุตกเรือจริงๆนะครับมันก็ไม่มีความผิดนะครับถูกต้องไหม ก็เหมือนกับ ขับรถไปถูกต้องไหม ขับรถไปแล้วเป็นอุบัติเหตุถูกป่ะโดนชนคนตายถูกป่ะศาลก็ตัดสินก็ลงโทษตามนั้นนะครับประมาททำให้ผู้อื่นเกิดความตายถ้าไม่เคยทำความผิดมาอะไรมาไม่มีอย่างอื่นมาเป็นอุบัติเหตุจริงๆศาลก็รอลงอาญา ก็แค่นั้น แต่เนี้ยทำไมคุณต้องโกหกทำไมคุณต้องบิดเบือนทำไมคุณไม่พูดความจริง เพื่อเอาตัวรอดอันนี้เข้าใจแต่เจ้าหน้าที่อ่ะเชื่อเนี่ย งง นะครับ เชื่อขนาดไหนครับ GPS นะครับแล้วคุณบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆแต่ GPS ของเรือ นะเวลา 22.11 อยู่ตรงสะพานสังฮีแต่คุณมาแถลงข่าวบอกว่าอยู่ตรง สะพานสังฮีคือเวลา 22.18 คำถามคืออันนี้คุณเชี่ยวชาญเหรอครับอันนี้คุณชำนาญเหรอครับอันนี้คุณมีความรู้ความสามารถเหรอครับ เพราะถ้าคุณเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถอ่ะเวลา 22.11 อยู่ตรงสะพานสังฮีคุณก็บอกว่าเรือนะเวลา 22.11 อยู่ตรงสะพานสังฮีตาม GPS แต่นี่คุณบอกว่า เวลาที่อยู่ตรงสะพานสังฮีเป็นเวลา 22.18 แล้วย้ำด้วยนะเห็นมีบุคคลหนึ่งเนื้อแซนดี้นั่งอยู่ท้ายเรือ ถูกต้องไหม คุณเป็นเจ้าหน้าที่มีความรู้ความสามารถ คุณไปก๊อปรูปจากอินเทอร์เน็ต คุณไม่เช็คก่อนเหรอครับ คุณไม่เช็คก่อนเหรอครับว่าไอ้รูปนั้นน่ะ บาดแผลนั้นน่ะ เกิดจากของมีคมเกิดจากมีดเพราะในอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแผลนี้เกิดจากอะไร เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เป็นข่าวของใครบาดแผลเจ้าของบาดแผลชื่ออะไร เกิดในงานอะไร โดนทำร้ายแบบไหนอะไรแบบไหนโดนมีดกรีดข่าวเขาลงเอาไว้แล้วแต่มึงไปก๊อปจากอินเทอร์เน็ต แล้วมึงก็ยังมาหน้าด้านเอามาแถลงข่าวให้ประชาชนทั้งประเทศรู้ และพูดอย่างเป็นตุเป็นตะ ว่า บาดแผลของบุคคลนี้เกิดจากใบพัด ยี่ห้อเดียว กับที่น้องแตงโมโดนจึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เข้ากับใบพัดเรือ คำถามคือมึงเป็นเจ้าหน้าที่ก่อนที่มึงจะเอาภาพมาเปรียบเทียบมึงก็ต้องเช็คก่อน แต่พอประชาชนจับได้ นะมึงก็มาแถลงข่าวแก้ตัว ว่าจุดประสงค์ที่ออกมาอยากให้เป็นบาดแผลรูปตัวเอส ทั้งที่มึงแถลงข่าวบอกว่าบาดแผลนี้เป็นบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือยี่ห้อเดียวกันกับที่เกิดกับน้องแตงโม นี่แหละครับ เจ้าหน้าที่ทำงานแบบตรงไปตรงมาเจ้าหน้าที่ทำงานแบบโอ้โหหามรุ่งหามค่ำทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย และ ไอ้ทนวยตัวนี้ มันก็นั่งฟังแถลงข่าวอยู่ มันก็เชื่อเจ้าหน้าที่ มันก็ไม่เห็นข้อพิรุธอะไรเลย มันนั่งแถลงข่าวมันนั่งอยู่ในวันแถลงข่าว แถมพอวันรุ่งขึ้น ประชาชนจับได้ ว่ารูปภาพนี้เอาออกมาอย่างงู้นอย่างนี้ มันกลับออกมาแก้ตัวให้กับเจ้าหน้าที่อีกอ๋อเป็นเรื่องปกติเจ้าหน้าที่เขาเอามาเปรียบเทียบเฉยๆอย่างงู้นอย่างนี้ ทั้งที่มึงนั่งฟังแถลงข่าวอยู่ ผมบอกเลย มึงเป็นทนวยภาษาอะไรของมึง รอคุณพ่อกระตุกนะครับ ตะกอนป้าโสของลุงแซนนะครับยากเห็นเร็วๆและผมเชื่อนะครับว่าวันนี้ นะครับ พ่อของกติกนะครับที่มีการพูดว่า นะครับ กติกอยู่เรือลำเนี่ย DSI เชิญตัวมาอยู่แล้วครับ นะครับ DSI เชิญตัวมาอยู่แล้วครับและอาจารย์ตินก็เคยพูดถึงประเด็นนี้ด้วย และอาจารย์ตินก็เคยพูดถึงประเด็นนี้ด้วย นะครับ และกติกก็เคยพูดถึงเรื่องเรือสองลำด้วย เรือหลักพูดถึงเรือหลักนั่นแหละครับ DSI เรียกมาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับ ที่ทุกวันนี้ประชาชนต้องออกมาตั้งคำถามประชาชนต้องออกมา พูดออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เพราะอะไรครับ ก็เพราะตัวคุณเองหรือเปล่า เพราะเจ้าหน้าที่เองหรือเปล่าที่ทำให้ตรงไปตรงมาเจ้าหน้าที่ทำเองหรือเปล่าเป็นข้อพิรุธเป็นข้อบกพร่อง แล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ต้องออกมาบอกทุกอย่างนะครับเขาก็ทำตามกฎหมายก็ทำตามกฎหมายก็เพราะแบบนี้ไงมันถึงได้บิดเบือนได้ไง มันถึงได้โกหกประชาชนมาตลอดไง นะครับหลายๆคดีเนี่ยอย่างคดีของตู้ห่าวเนี่ย คิดดูว่าเฮ้ยหลักฐานตามข้อมูลตามประชาชนเข้าใจเนี่ยโอ้โหหลักฐานแน่นมากแต่ศาลยกฟ้อง เนื่องจากศาลบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ คำถามคือแล้วมึงเอาอะไรเข้าสำนวน มึงเอาหลักฐานอะไรเข้าสำนวน ทำไมถึงศาลถึงบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ คดีของตุนมินรัตราชายาเสพติด ทั่วโลก นะครับแบน นะครับ เขาเรียกว่าไอ้นี่เอาไว้เลยแต่ขึ้นศาลไทย ศาลบอกว่ายกฟ้องหลักฐานไม่เพียงพออีก คำถามคือเจ้าหน้าที่ส่งหลักฐานอะไรให้ศาลพิจารณา ผมไม่โทษศาลนะ สำหรับผมไม่โทษศาลนะเพราะอะไรครับศาลพิจารณาตามหลักฐานในสำนวนที่เจ้าหน้าที่ส่งให้ไป เพราะฉะนั้นหลักฐานมันไม่เพียงพอก็ยกฟ้อง